วันนี้หนูขอซื้อน้ำซุปได้ไหม หนูจะเอาน้ำซุปไปกินกับข้าวเปล่าอะค่ะ
ไม่ให้เว้ย
ฉันลืมหยิบกระเป๋าตังมาค่ะ
ไม่เป็นไรครับ งั้นมื้อนี้ผมให้กินฟรี
แล้วถ้าเราไปบอกว่าเราลำบากไม่มีเงินกินข้าวอ่ะ นี่ค่าก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานค่ะ มันมีแต่เหรียญคงไม่ว่ากันนะคะ เหรียญนั่นฉันหาเอาตามโต๊ะเพื่อที่จะเอามาจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวคุณค่ะ
ถ้าช่วงนี้คุณไม่มีงานทำอ่ะ มากินร้านผมก่อนก็ได้นะครับ
ขอบคุณนะคะ คนดีๆแบบคุณอ่ะยังมีอยู่จริงๆ
รับอะไรดีครับ
เอาเส้นเล็กเย็นตาโฟที่หนึ่งค่ะ
นั่งรอสักครู่นะครับ ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงครับลุง วันนี้วิ่งวินได้ลูกค้าเยอะไหม
ยังเลยเช้ามาก็เติมน้ำมันไปหมดแล้ว
งั้นวันนี้ผมให้ลุงกินก๋วยเตี๋ยวฟรีแล้วกันครับ
โอ้ลุงเกรงใจอ่ะ ให้กินฟรีอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับไปนั่งไปนั่งเร็ว
เอาเส้นเล็กค่ะ
ๆได้เลยครับ นั่งรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
เอาอะไรดีครับ
พี่คะ วันนี้หนูขอซื้อน้ำซุปได้ไหม
จะซื้อแค่น้ำซุปทำไม ไม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวไปเลยล่ะ
หนูจะเอาน้ำซุปไปกินกับข้าวเปล่าอะค่ะ ไม่มีเงินซื้อก๋วยเตี๋ยว เพิ่งจ่ายค่าเทอมไป
เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ให้เว้ย
เออค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยว ไม่ให้น้ำซุปอย่างเดียวหรอก มากินก๋วยเตี๋ยวเลย ไปนั่ง
แต่ว่าหนูไม่มีเงิน
อะไร พี่ไม่ได้จะเก็บเงินซะหน่อย พี่ให้กินฟรี ถ้าไม่เบื่อก็กินยันศุกร์หน้าเลยก็ได้
จริงเหรอคะพี่ ขอบคุณนะคะ
พี่เก็บตังค์ด้วยค่ะ
ทั้งหมด 35 บาทครับผม
ค่ะ กระเป๋าตังค์ไปไหนอะหรือว่าลืมหยิบมา เออพอดีฉันลืมหยิบกระเป๋าตังค์มาค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ งั้นมื้อนี้ผมให้กินฟรี ถือว่าช่วยๆกัน
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ ไว้รอบหน้าฉันจะเอาเงินมาคืนนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ยินดีเลย
ขอบคุณค่ะ เอ้าลืมไว้นี่นี่เอง พรุ่งนี้ไปกินอีกดีกว่าเหมือนพ่อค้าจะใจดีด้วย แต่เขาก็เหมือนจะช่วยเหลือทุกคนนะ แล้วถ้าเราไปบอกว่าเราลำบากไม่มีเงินกินข้าวอ่ะ สงสัยจะได้มื้อเที่ยงอร่อยอร่อยกินฟรีแล้วเรา
อ่ะ จัดการเอกสารแล้วสรุปมาให้ฉันหน่อยนะ
หัวหน้าวันนี้ลงมาสั่งงานเองเลยเหรอคะ
จ้ะ แล้วนี่กินข้าวเที่ยงมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้หนูไปกินก๋วยเตี๋ยวมา
ยังไงก็ฝากด้วยนะ ขอก่อนบ่าย 3
อ้าวคุณ
นี่ค่าก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานค่ะมันมีแต่เหรียญคงไม่ว่ากันนะคะ
ขอบคุณครับ แล้ววันนี้รับอะไรดีครับ
ฉันไม่ทานหรอกค่ะพอดีฉันไม่มีเงิน เมื่อวานฉันไม่ได้ลืมกระเป๋าตังค์หรอกค่ะ แต่กระเป๋าตังค์ของฉันหาย เหรียญนั่นฉันหาเอาตามโต๊ะเพื่อที่จะเอามาจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวคุณค่ะความจริงฉันไม่มีเงินเลย
โห ถ้าจะขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรครับ คุณเอาคืนไปเถอะ
เออ
แล้วเข้ามากินฟรีที่ร้านผมได้เลยนะครับ อยากกินอะไรก็สั่งเลย
จะดีเหรอคะฉันเกรงใจอ่ะ
รับไปเถอะพ่อค้าร้านนี้ใจดีชอบช่วยเหลือคนลำบาก
งั้นฉันเอาเส้นเล็กต้มยำค่ะ
ได้ครับ ไปนั่งก่อนเลย
ขอบคุณมากนะคะพี่กันถ้าไม่ได้พี่หนูแย่แน่ๆเลย
แล้วนี้เรามีเงินพอใช้ใช่ไหม ยังไงก็กินร้านพี่ก่อนก็ได้นะ
ไม่เอาแล้วค่ะ ถ้าจะกินนะขอจ่ายเงินพี่ดีกว่า รบกวนมามากแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก เราก็ยังเรียนอยู่อะถ้าต้องการความช่วยเหลือบอกพี่ได้นะ
ขอบคุณนะคะ ไว้เดี๋ยวว่างๆหนูชวนเพื่อนมากินด้วย
เห็นทีวันนี้ฉันต้องเอ่ยปากขอคุณกินฟรีแล้วแหละ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่าตั้งแต่ที่กระเป๋าตังค์หาย
เรื่องนั้นเล็กไปเลยค่ะถ้าเจอปัญหานี้ พอดีฉันเพิ่งตกงานมา ฉันไม่คิดเลยค่ะว่าต้องมาขอใครกินแต่ตอนนี้ฉันหิวไม่ไหวแล้วอะ
ผมเข้าใจครับว่าความหิวมันเป็นยังไง แต่ผมบอกแล้วว่าถ้าหิวอะมากินที่นี่ได้เลย
แค่ฉันมารบกวนคุณหลายรอบฉันก็เกรงใจแล้วค่ะ
เกรงใจอะไรกัน คุณเดือดร้อนนะ อะไรช่วยได้ก็ช่วยๆกันครับ ถ้าช่วงนี้คุณไม่มีงานทำอ่ะมากินร้านผมก่อนก็ได้นะครับผมให้กินฟรี
ขอบคุณนะคะ คนดีๆแบบคุณน่ะยังมีอยู่จริงๆ
ไม่เป็นไรเลยครับ สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนมาอุดหนุนด้วยเหรอ
ค่ะ นี่เพื่อนฉันเอง ตอนนี้ตกงานอยู่เหมือนกัน ทุกวันนี้ได้กินข้าวกันคนละมื้อเอง
อ๋ออย่างนี้เองสินะครับ งั้นมาเลยครับเดี๋ยวผมให้พิเศษด้วย
ผมเอาเส้นหมี่ต้มยำครับ
เอาสองเลยครับ
ฉันเอาเส้นใหญ่เย็นตาโฟค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยดีว่ะคราวหลังชวนฉันมาอีกนะ
ได้เดี๋ยวฉันไลน์ไปหา
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมตัวเอง
เจ้าของร้านนี้ใจดีหรือโง่วะให้กินฟรีแบบนี้ก็สบายเลย
ไปกันเถอะตัวเอง หัวหน้ามาทำอะไรที่นี่คะ
ฉันมาหาอะไรกินน่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยมาที่นี่ เธอล่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวมาเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ ร้านนี้อร่อยดีนะคะ
อิจฉาจังเลยนะ พาแฟนมากินข้าวด้วย ฉันเนี่ยสิต้องกินคนเดียวเลย
ก็นานๆทีอะค่ะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ ต้องไปทำงานต่อ
แบบนี้หัวหน้าเธอจะรู้ไหมที่โกหกเรื่องตกงาน
หัวหน้าฉันไม่ไปยุ่งกับพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวหรอก ไปเหอะ ต้องไปทำงานแล้ว
วันนี้ขายดีเหรอคะ รับลูกมือเพิ่มสักคนไหม
สวัสดีครับคุณพึ่งไม่ได้เจอกันนานเลย
ฉันงานเยอะมากเลยค่ะ วันนี้ก็กะจะมาถามว่าขายดีไหม เป็นยังไงบ้าง
เต็มโควต้าเลยครับ
แสดงว่าคนที่เดือดร้อนกำลังลำบากมีเยอะสินะ
ครับช่วงนี้คนตกงานก็เยอะอย่างชุดเมื่อกี้ที่มาก็กินกันคนละ3-4 ชามสงสัยจะหิวมาก
หมายถึง3 คนเมื่อกี้เหรอคะ
ใช่ครับเห็นว่าตกงานกันหมดเลยผมก็เลยให้กินฟรีแต่ผู้หญิงอะมาบ่อยนะครับแต่บอกว่าหางานไม่ได้มาเป็นเดือนแล้ว
เขาบอกคุณเหรอคะว่าตกงานอะ
ใช่ครับเขามาทานที่นี่ทุกวันเลยแต่วันนี้พาเพื่อนมาด้วย ได้แล้วครับลุง สวัสดีครับ ไปสมัครงานมาเหรอ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้หางานยากมากเลย ฉันไปที่ไหนก็ไม่มีใครรับ ถ้างั้นวันนี้ฉันขอรบกวนพี่อีกวัน
อ๋อ ร้านผมช่วยเฉพาะคนที่เดือดร้อนจริงๆครับ
ก็ฉันนี่ไงคะ ฉันกำลังเดือดร้อนอยู่ ฉันไม่มีเงินกินข้าว ฉันตกงาน ฉันได้กินข้าวจากร้านพี่แค่มื้อเดียวเอง
ผมทราบครับ แต่ผมอยากถามคุณอีกครั้งว่าคุณเดือดร้อนจริงๆหรือเปล่า
วันนี้พี่เป็นอะไรคะ ทำไมพี่ถึงถามแบบนี้
ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมแค่อยากถามให้แน่ใจว่าคุณเดือดร้อนจริงๆ
ฉันลำบากจริงๆนะคะ ตอนนี้ฉันเพิ่งตกงาน ฉันเพิ่งโดนไล่ออกมา
ให้เขาทานไปเถอะค่ะ เพราะว่าหลังจากเนี้ยเขาอาจจะตกงานจริงๆ
หัวหน้า
อยู่ๆก็บอกว่าตัวเองตกงาน เพราะว่าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวฟรีแบบเนี้ยเหรอ ถึงว่ามากินก๋วยเตี๋ยวทุกวัน ที่แท้ก็มาสร้างเรื่องขอกินฟรีนี่เอง
ก็เขาบอกว่ากินฟรีได้นี่คะ เขาเป็นคนอาสาให้หนูกินเองด้วยซ้ำ
ก็ผมคิดว่าคุณลำบากจริงๆนี่ครับ
และฉันก็ได้ยินมาว่าเธอพาเพื่อนมากินฟรีด้วยนี่ เธอทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ กล้ามากเลยนะ
ก็ก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยนี่คะ หนูก็เลยอยากมากินทุกวันน่ะ
แต่เธอกำลังสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะ เธอรู้ไหมว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนน่ะ เล่นขอกินฟรีแบบเนี้ย แล้วเขาจะเอากำไรที่ไหน
ก็พ่อค้าเขาอยากแจกฟรีเองไม่ใช่เหรอคะ หนูไม่รู้หรอกว่าเขาขาดทุนหรือเปล่าอ่ะ แต่ถ้าเขาขาดทุนเขาก็คงเลิกแจกไปแล้วแหละ
ก็คุณพึ่งนี่แหละครับที่ให้ทุนผมอะ
เก็บเงินด้วยค่ะ
ทั้งหมด35 บาทครับ
35เองเหรอคะ ให้ตั้งเยอะ
ครับ ก็ราคานี้แหละ
เมื่อกี้ฉันเห็นคุณให้ลุงวินกินฟรีด้วย เขาเป็นญาติคุณเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกครับ ผมก็ช่วยทุกคนแหละ ทั้งเด็กทั้งคนพิการคนหาเช้ากินค่ำแค่บอกผมผมก็ให้กินฟรีแล้วครับ
ให้กินฟรีแบบเนี้ย คุณเอากำไรที่ไหนล่ะคะ
โอ้ยคุณ ผมไม่รู้หรอกว่าผมจะอยู่ถึงวันไหนอะมีคนที่เดือดร้อนกว่าผมอีกเยอะ ถ้าอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยกันครับ
ฉันประทับใจคุณมากเลยค่ะ งั้นเอางี้ ฉันสนับสนุนให้คุณช่วยเหลือคนอื่น ฉันน่ะก็อยากช่วยเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีเวลาเลย
ไม่เป็นไรครับ แค่นี้เอง ผมก็ไม่ได้ขาดทุนอะไร
รับไว้เถอะนะคะ ถือว่าช่วยเป็นสะพานบุญให้ฉัน
ขอบคุณนะครับ แต่ผมก็เกรงใจมากเลย
ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่รอดไปถึงเมื่อไหร่ อะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยๆกันเนาะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
หมายความว่าหัวหน้าเป็นคนให้ทุนสนับสนุนเหรอคะ
ใช่ ฉันน่ะอยากช่วยคนแต่ว่าฉันไม่มีเวลา ฉันไม่คิดว่าเธอจะมาฉวยโอกาสแบบนี้นะ
หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษจริงๆ
ทำตัวน่าเกลียดแบบเนี้ยไล่ออกให้ตกงานจริงดีไหม
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ เรื่องเล็กน้อยเอง
เห็นไหมนุกว่าเขาจิตใจดีขนาดไหน เธอก็ยังจะไปเอาเปรียบเขา เห็นแก่ที่เขาขอไว้นะ ฉันจะออกแค่ใบเตือนก็พอ
ขอบคุณนะคะพี่ หนูสำนึกผิดแล้วค่ะ หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
หัดเป็นผู้ให้บ้างนะ ไม่ใช่คิดอยากจะรับอย่างเดียว
หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ครับ แค่ชมว่าก๋วยเตี๋ยวผมอร่อยอะก็ใจอ่อนละ
เอาไว้ช่วยเหลือคนอื่นนะพี่ ตอนนี้ฉันสำนึกได้แล้ว ถ้าวันนั้นไม่ได้พี่ขอไว้อะฉันก็คงตกงาน
มีงานก็รักษาไว้ให้ดีนะครับ ดูคุณพึ่งก็จะเมตตาด้วย
ค่ะ แล้วหนูก็เอาก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงกลับบ้านที่หนึ่งนะคะ
ได้ครับ
อ้าวนุก วันนี้จะกินอะไรล่ะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ขอบคุณนะคะหัวหน้าที่ยังให้โอกาสคนที่ทำผิดแบบหนู
เธอทำผิดแล้วคิดได้ ก็สมควรแล้วที่ได้รับการให้อภัย และฉันก็ดีใจนะ ที่เธอมีน้ำใจต่อคนอื่นอะ
ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะว่าคนอื่นลำบากกว่าเราจริงๆ
มา วันนี้ผมทำให้พิเศษทั้งคู่เลยครับ เลือกเลย